English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power สาวๆ เดี๋ยวนี้นอกจากจะทำงานบ้านได้แล้วยังต้องซ่อมบ้านได้อีกด้วยค่ะคำว่าซ่อมแซมหรือว่าแก้ไขภาษาอังกฤษก็คือ fix fix และถ้านะคะ ถ้าที่บ้านของคุณมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียหาย มีของใช้ในบ้านพัง หรือมีส่วนใดส่วนหนึ่งของบ้านต้องการการซ่อมแซม แล้วคุณอยากจะขอให้คนใกล้ตัวช่วยซ่อมให้ คุณผู้ชมพูดกับเขาได้แบบนี้เลยค่ะ Can you please help to fix it? Can you please help to fix it? คุณช่วยซ่อมมันหน่อยได้ไหม และถ้าคุณผู้ชมเห็นใครกำลังพยายามซ่อมแซมอะไรบางอย่างอยู่ แล้วอยากจะเข้าไปช่วย คุณผู้ชมบอกกับเขาสั้นๆ ง่าย ๆ ได้แบบนี้เลยค่ะ Let me help you. Let me help you. ให้ฉันช่วยคุณนะ เฮ้ว่าแต่ตอนนี้ที่บ้านของนีน่ามีอะไรต้องซ่อมบ้างนะ ขอขอบคุณ Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณไทยวัสดุเกษตรนวมินทร์พร้อมทั้งเสื้อผ้าสวยๆ จากมิสซูรีด้วย สวัสดีค่ะ